พรรคโกมินตังซึ่งครองเสียงข้างมากในสภากรุงไทเปผลักดันแก้ไข,ขข้อบัญญัติความปลอดภัยอาหารกำหนดโทษผู้ค้าเนื้อสุกรปนเปื้อนสารแลคโตพามมเา<บ>ามีนเฉินชงเหวินเลขานุการพรรคโกมินตังสภากรุงไทเปบอกว่า,ามีผู้สนับสนุนมากผู้ปกครองนักเรียนมีความกังวลอย่างไรก็ตามสํานักกฎหมายกรุงไทเป,เปเปิดเผยว่าข้อบัญญ,ญัติท้องถิ่นจะต้องเสนอให้รัฐบาลกลางอนุมัติ จางมูเจนรองผู้ในการสำนักกฎหมายกรุงไทเปบอกว่าหากมีข้อโต้แย้งว่าขัดต่อกฎหมายส่วนกลางจะต้องยื่นให้สารรัฐมนูญทําการตีความทั้งนี้นครไทโจงมีข้อบัญญัติท้องถิ่นกําหนดโทษผู้ค้าเนื้อสุกรปนเปื้อนสารเล็กตัวพามีนเช่นกันตั้งแต่ปี2016กําหนดโทษปรับ30,000ถึง1น0 0 0 0เหรียญไต้หวันนอกจากนี้ในอีก10เมืองหรือจังหวัด มีข้อบัญญัติห้ามจำหน่ายสุกรปนเปื้อนและตพามีนได้แก่วเถาเยวนจีหลงจาอี้ซินจูจางฮวาวินลินอีหลานและเลียนจีงเป็นต้นการต่อสู้ด้านกฎหมายระหว่างท้องถิ่นกับส่วนกลางยังดำเนินต่อไป